สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ มาดูเจ้าพี่โม่กันหน่อย ของป๋าสุนครับ ตักสบายๆครับยืน ตักข้างบนเลยเขาว่ายืนหลังเสือ เอออัดกล่องครับจัดหนักจัดเต็มเลย งานเมาครับ ก็ว่าไม่แบกจะแดกอะไร นี่ต้องรุ่นนี้ครับ โอ้ หน้าหลังเต็มเลยครับ ฝาซุนนี่ได้บอใหญ่มาก เดก้า อ้าวเป็นไร อ๋อมีรถมาจาก ข้างหน้า คันนี้ก็เสียคริสครับขับเสียคริส วันนี้ไม่ได้ขับรถไถนะวันนี้ ต้องมาขับรถดำครับน่าจะคนขับไม่ว่างหรืออะไรสักอย่างครับติดธุระ โอ้ป๋า โซลักษณะหนู เอารองเท้าอะไรแบบนี้นี่
เอาไว้ลุย
โอ้
<laughs>
ได้งานเยอะแท้
งานเยอะงานเยอะ โอ้
ไม่เป็นไงผมช่วยวิ่งด้วยนี่
อืม
ผมไม่ได้งานสักทีเลยได้ทีละยี่สิบเที่ยวเมื่อวานสามสิบเที่ยวทั้งวัน
คลี่อยู่ขนม
นี่ไง เชะลังลิละลายลัง
บัดโจเฮ้ยเรื่องอากาศทาน
no no รอจากกี่สัน
เอ๊ะจะมือจะอา
โอ้คนขับปลาซุนนี่ เออ นี่ ไม่ให้เปื้อนเลย โอ้ ดูครับดู แหมว่างไม่ได้ครับเช็ดรถเลย
สู้ติดรถ
โอ้ เออแกไม่ให้จาระบีติดรถเลยนั่นน่ะนะ โอ้ สุดจัดเลย โอ้ทางโยบเยียบโยบเยียบเลยครับ อันตรายครับแหนบนี่ สำคัญครับทางแบบนี้ โอ้ ใส่กับเท่าสิบล้อนะเนี่ยโอ้ สุดจัดเลยครับ มาดูเดก้าอีกรอบหนึ่ง ร้อยเก้าห้า เสียศูนย์ว่าคันนี้ใช้เจ็ดแปดปีแล้วโอ้โห รักษารถดีมากเลยคันนี้ ผมนึกว่าใช้ปีสองปีนะคันนี้ โอ้ เจ้าของขับเองครับ ใส่เต็มก็แต่งหน้านิดนึง ไม่ให้ดินโรยตามโค้งครับถ้าไม่แต่งเดี๋ยวตีโค้งดินไปเปื้อนลาดยางเขาครับลำบากอีก โอ้เสียงนี่นิ่มเลยครับคันนี้ คันนี้น่าจะเป็นสงวนศักดิ์หรือเปล่า กระบะแบบนี้ แข็งแรงมาก เนี่ยปีนล่องครับ จะได้ไม่ค่อยโยกนี่ นี่เขาว่าขับรถฉลาดครับ ถ้าปีนล่องก็ไม่ค่อยโยกครับ อ่ะสำหรับนี้ก็สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับโอ้หนอ